โอ้โหโดนจี้ครับคันนี้ คันนั้นก็ไม่หลบให้เขากระบะ พ่วงว่าจะไปแล้ว
เดี๋ยวคันนี้ก็ต้องออกใหม่
อันนี้ก็ต้องเข้าลายไป อ๋อไอ้คันนี้มันจอด
ใช่
ทำไมไม่จอดข้างในก็ได้ตายหากันหมดเลย จริงจอดข้างในได้นะไอ้คันน้อยคันนั้น จอดได้ไหม คันนี้ก็เหยียบเส้น
เออใช่
ขี่กันไปแปลกๆกันทั้งนั้นเลยวันนี้
แปลก
มึนหรือเมากันนะ
อ๋อหยุดยาวกันมามั้ง
เช้า
ๆแล้วบอกให้ขายเหล้าได้แล้วด้วยไง
อ๋อ วันนี้มีแต่คนขี่แปลกๆกัน
เออ
10 ล้อก็ดูจะรีบเลย วันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม
เมาค้าง
2563 นะฮะ ถนนโล่งเพราะวันนี้เป็นวันหยุด เป็นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุด โล่ง10 ล้อขนดินขยันนะเฮ้ยวันนี้ออกมาทำงานทำการแล้ว หนีไปดีกว่า